เปิดตัวนางเอก
เปิดตัวนางเอกแล้วนะคะ
เปิดตัวนางเอก
เปิดตัวนางเอกแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วไปพระเอกมาแล้วอ่ะเดินเลย เดินเลยพระเอกก็มาเหมือนกันอุ้ยเบิ้งมันหัวขายางดู เอาไป อย่าไล่จะเบิ้งอันนี้เบิ้งมันหัวขายาง เอาไปเดินเดินอ่ะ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 เดินเบิ้งเบิ้งเบิ้งคนกอดขาเบิ้งคนกอดขาทุกคนเลย
นี่นะคะ เปิดโต <laughs> ตอนนี้เราก็แยกย้ายจับกลุ่มกันไปซ้อมรำแต่ละเมืองแต่ละกลุ่มแล้วนะคะ ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศการซ้อมพี่น้องคะเดี๋ยวก็สิได้รู้ว่าผู้ใดได้รับบทอิหยังเป็นโตอิหยังอยู่เมืองใดได้เล่นเป็นอิหยังนะคะ แต่เมื่อกี้เหมือนเปิดตัวนางเอกนะคะ <laughs> กำลังเข้มข้น อันนั้นบ่รู้ว่าเมืองหยังนะคะ คือมีแต่ผู้ชาย มีพ่อนั่นกับแม่ลุงนะคะ เมืองอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีพ่อกับแม่แล้วก็มีลูกสมุน ส่วนเมืองนี้ก็บ่รู้ว่าเมืองหยังนะคะ คือมีแต่ <laughs> เมืองกบ คือมีแต่ผู้หญิงนะคะ อันนี้ก็เป็นเมืองที่มีแต่ผู้หญิงล้วน แล้วพี่วอรับบทเป็นอะไรน้อนี่ มารอลุ้นนะคะ อันนี้เป็นโตอิหยังคะเนี่ย
ใบเตยค่ะ เป็นตัวใบเตย
<laughs>
ไปร้องเพลง
เมืองหยังค่ะ เมืองกบ
เรื่องกบค่ะเบิ่งจากเบ้าหนาแล้วค่ะ
<laughs>
อย่างคือมากหลาย เสียใจเพิ่น
<laughs> น้องแก้มถามหนูว่ายายเราต้องเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิได้เป็นนางเอกเราต้องไปศัลยกรรมให้มันงามก่อนแม่นบ่หนูก็เลยตอบว่าต้องไปเปลี่ยนท่าย่างใหม่ <laughs> คันอยากเป็นนางเอกต้องไปเปลี่ยนท่านะคะ
บอกเพื่ออยากเป็นนางเอกเขาเลยต้องไปงามก่อนนะคะ
อ่าแม่นค่ะ
เพราะพ่อแม่ขอตังค์
<laughs>
ไม่เอาตังค์
นี่นะคะ บทบาทกำลังดุเดือด พ่อยุทธกำลังสาธิตวิธีการรำการเล่นการแสดงนะคะ จากพ่อครูบาอาจารย์นะคะ พ่อยุทธของเรา ส่วนเมืองนั้นเฮ็ดหยังน้อคือเป็นตาม่วนแท้พี่น้องคะปีนี้สนุกแน่นอนนะคะ ฟันธงเพราะว่า ฮาอีหลีค่ะแต่ละบทบาทมีแต่เสียงหัว
ละคือมีกรรมทำไทยพญาใหญ่ นอบุญเฮือง เป็นพญาของเมืองอยู่เปียงเดือปะอยู่เปียงเดือจานพี มีลูกโตดำปีพ่อปานกามาเอาอัง ผู้เป็นแม่แห่งสังผู้เป็นแม่แห่งสังหาแต่ทางไหลเท้าหนีบ้านดอกหางดอกหางวัง กาดำเอ้ยในใจพ่อนี่ตั้งอยากเลี้ยงเบิ่งอยู่เด้อคำ แม่นะผิวปานกาดำพอบ่สนดอกคำเว้าพอบ่สน นอคำเว้า เอาลูกลำเทียบไทยผู้เป็นใหญ่ประชาทาน แต่ตัวดำปานกาเกิดมามีปมด้อยเฮ็ดให้นางลาน้อยบ่พอใจสั่งลูกอ่อน อยากให้นี่ละเทศเท้ากาดำน้อยห่างเมือง
ทางนี้ก็ดุเดือด ส่วนทางนี้ก็ดุเดือดนะคะ
วันนี้ผู้ใด
ฮะ
คนทำได้ไป
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
มันไว้บ่ได้เป็น
กันน้องรุ่นนี้นั่นเด้
ดอกเมืองเฮา
ได้แล้วเหรอ
มันอับอาย
อีหลาเป็นผู้ล่ำเด้อ
เราประชาสิยันเยย
สำเนียงชัยภูมิพี่น้องค่ะ อีหล่าเป็นผู้ลำเด้อว่าซั่น
แล้วจะได้ไม่ลาน้อย
ลูกเขาน่ะตัวดำ
กันน้องรุ่นนี้นั่นเด้
ตัวซ่า โหนอะไรทำได้ไปแล้วเพคะสิมาหาตีหำห้อนอย่างเพคะเสด็จ
อีหลาเป็นผู้ล่ำเด้อเดี๋ยวเอ่ย
เอาละเอาละเอาละ ไว้คอยคิดคักๆก่อนเท่ามันสิขี้ไล่ขี้เลจังไหนมันก็ลูกเฮาดิเดี๋ยวนี้เมียก็ฮักคือเก่า
อีไหนมันก็
สองคนนี้รับบทเป็นอิหยังน้อคือได้เว้าจั่งซั้น
เกิดจะมาดู
ส้มคาแรคเตอร์เด็กวัดนี่คือ เขา
นี่ พวกน้องเห็นหยังบอก
พี่ได้บอก
ตอนเขาฟ้อนอยู่น่ะ
พี่ได้บอก
มีไผมาฟ้อนเกี่ยว
ทางนี้ทางนี้
น้องก็เห็นคือกัน แต่ตอนนี้หายไปแล้วบ่แม่น ผีป่าบ่ ผีป่าบ่เอ้ย
เกิดหยังขึ้น
เอิ้นยามา
เกิดยังขึ้น
เอิ้นยามาถามเบิ่งก็บ่แม่นเขาเลยของ สร้างแม่ขี้เดียมันสัวมันไปค่ะสัวอยากเลี้ยงมันเป็นบ่สัวมันไปเลี้ยง
เอาละเอาละเอาละแม่นสิดำจังไหน
พี่น้องค่ะวงยูทูบเบอร์ของแท้
ไป
เทิงซ้อมก่อนเทิงถือกล้อง
ผู้ใดมีเวียกมีงานหยังก็แยกย้ายกันไปเฮ็ดไปลูกไป
แต่ฉากนี้ที่พ่อเราเขียนไป เด็กวัด ว่าท่านมี จะเลยจับออกมาใส่ฉากนี้มันใหญ่ไปเลย เออ ฉากนี้ใหญ่ไปเลย เพราะฉะนั้นบุคลิกก็คือ
พี่น้องคะเทิงซ้อมเทิงถ่ายวงโซเชียลของแท้
เดี๋ยวส่วน ทำนองลำ เดี๋ยวจะพอใช้เราจะอัดให้แต่ละคน
อันนี้อนุญาตให้ถ่ายได้นะคะ เพราะว่าบูนมีแต่ยูทูบเบอร์นะคะ
หรือว่าสิเป็นผีเป็นวิญญาณมาหลอกพวกฉัน ผีอย่าผี ป้าพวกน้องๆพ่อครับคำเมื่อผีสิละทั้ง อย่าลืมหอยมาไล่ไปฝากเสด็จพ่อเด้อ แมน
ว้าย พระเอกหนุ่มของเรานะคะ
ย่าไฮ คือน่ารักใช่ไหม อันนี้คือนางเอกปะนี่ค่ะ โอ้ย เอา
<laughs> อันนี้เป็นบทที่อย่างคะนี่คือได้ไปอยู่นอกน้ำมู
ปีนี้สวยขึ้นนะคะ
อันนี้ไม่
ดูปีนี้เขาเป็นสาวหุ่นผอมเพรียว
มีเมืองอยู่เหรอคะ
ใช่
อยู่เป็นได้นี่
เข้าบอก เอ้า
บรรยากาศค่ะอันนี้แม่นั่งทั้งเจ
ได้เข้าฉากแล้วนะคะ
เจ็ดเนี่ยผู้ให้ใช่ไหม
คนแค่ทั้งเจ็ดค่ะ คนแค่ทั้งเจ็ด
เออเจ้าอะแค่
พ่อไม้ลูกดกพ่อไม้ลูกดก
พ่อหมายลูกดู
อันนี้ลูกเบิร์ดแม่นบ่นี่
ฟังนิทานกันน้ำกันได้ลูกจะได้เข้าใจ สู่
อยู่ฉากไหนนี่อยู่ฉากไหนนี่
เมืองเขาคือคนหลายใช่ปะ เจตี
เมืองเฮาคนแตกสวดสวด
ที่มีสาวเถิดไทย
ไปมาอยู่ทางพี่
สาวค่อยอ่อน หาผู้เคยยังบ่ได้มาเป็นเสื้อแนว เฒ่าแก่แล้วจักสิมีไผมาดูเนี่ย พญาธิดา
ยับ สิมีไผมาดู เล่
ลูก
เอ้ย
ขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะเนี่ยเดี๋ยว
พอได้ลูกหลาน
เจอกันใหม่นะคะ
ธิดาฟังพอเมื่อในน้องสิพอ น้องสิขอ เป็นสาวเบิดแล้วบ่มีไผผู้เคียงกาย บ่มีผู้เคียงกาย คือบ่มีอกไส้ต่างเมืองมาเว้า มาสู่ขอเอาเจ้าเจ็ดธิดาไปสอนบอน เบิ่งส่งลูกบ่เดือดร้อนหรือย่อมเฒ่าขาดผู้พ้องสนอ
พ่อเอ้ยลูกทั้งเจ็ดบ่ได้ใดมีไผมาเกี่ยวกาย
พ่อจ๋า ลูกทั้งเจ็ดอยู่น้ำเสด็จพ่อกับนี่
เอานี่นะลูกจะได้ผูกนิทานแต่ว่าบ่ให้รับให้เว้าเอา พ่อเอ๋ยลูกทั้งเจ็ดบ่ทันได้
แท่งสีเลลูเนียมเนาะ
เบาเบานิทานเนี่ยมัน
เดี๋ยวลูกสาวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะ เข้มข้นมากพี่น้องค่ะฝากติดตามสาวน้อยลำเพลินโชว์ปี 2ด้วยนะคะ น้องฟ้าใสจะรับบทเป็นอะไรมาดูกันนะคะ